สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พลังศรัทธาในช่วงของเปิดบ้านเปิดชีวิตคนดังครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ เรียกว่าเป็นนักการเมือง ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับที่เอ่ยชื่อแล้วไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับกับพี่ไทกร พลสุวรรณครับสวัสดีครับพี่ไทกรครับ
สวัสดีครับ
ผมย้อนกลับไปนิดนึงประวัติพี่นิดนึงครับของพี่เป็นคนขอนแก่น
ครับ ก็
แล้วยังไงฮะชีวิต
ก็ ผมนี่เคยฝันนะผมอยากเป็น
ครับ
นักการทูต
อ่า
เพราะว่าผมนี่ ดูพลเอกสิทธิ์
เสศิลาแล้ว
เศวตศิลา
ครับ
ท่านเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ว่าการกระทรวงต่างประเทศและท่าน สามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ย
อ่า
เป็น ประเทศที่อยู่ในคณะมนตรี
ครับ
ความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งเขาก็จะมีสมาชิกถาวรอยู่ประมาณสักห้าชาตินะ
อืม
แล้วก็สมาชิกหมุนเวียนตอนนั้นนี่รัฐบาลประกาศว่าเราเนี่ยได้เข้าไปทำงาน ซึ่งตรงนี้มันสำคัญนะครับ
ครับ
ยู เอ็น เอส ซี เนี่ย คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วก็เออสนใจทำไมพลอากาศเอกสิทธิ์ถึงทำอะไรก็มาเลยตัดสินใจเนี่ย ว่าคือ คือมุ่งหน้าที่จะเรียนหนังสือเรื่องการทูตเนี่ยนะ
อ๋อเหรอ
เออก็ไปถามดูว่า มหาลัยไหนมันมีเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ครับ
กลายเป็นว่าเป็นรามคำแหง เราก็มุ่งไปที่มาสมัครรามคำแหงเลย
อืม
ก็ลงรัฐศาสตร์การทูต ก็เรียนดีนะ
ครับ
ผมผมเป็นคนเรียนดีแต่ว่าไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่ไม่ค่อยเข้าห้องเรียนแต่อ่านหนังสือแล้วก็ตัวเองมีความชอบด้วย
อ่า ครับ
ก็วิชาการทูตนี่แต่ก่อนมันมีเกรด อะไรเนี่ยได้ จี อ่ะผมได้ จี เยอะมากวิชาเกี่ยวกับการทูตเพราะต้องเป็นการเขียน
ครับ
ไม่ใช่จะสอบวาระไหนต้องเขียนแต่เขาเรียนไม่จบการทูต
อืม
เพราะเขาบังคับ ให้จะต้องเรียนภาษาต่างประเทศยี่สิบสี่หน่วยกิต อังกฤษเนี่ยเราพอก้อมแก้มได้
ครับ
ต้องเลือกภาษาที่สอง เช่นบางคนก็เลือกรัสเซีย บางคนเลือกสเปน
อืม
บางคนเลือกจีนใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราเลือกญี่ปุ่น ทีนี้การไปเรียนญี่ปุ่นเนี่ยมันยาก ยากเพราะอะไรเพราะตัวอักษรมันเยอะ อันนี้ต้องต้องพูดให้ฟังนะคือถ้าพูดนี่เราพูดได้นะแต่เขียนเนี่ยเขาให้เขียนน่ะ
ครับ
อักษรญี่ปุ่นมีทั้งอักษร ฮิรางานะนี่ก็สี่สิบกว่าตัวแล้วคาตางาคาตาคานะอีกสี่สิบกว่าตัวแปดสิบกว่าตัวคันจิอีกห้าร้อยกว่าตัวจำไม่หวาดไม่ไหวเขียนผมนี่ขอจบตั้งแต่ผมอยู่ปีห้านะ
อ๋อเหรอฮะ
เออขอจบมาตลอดขอจบภาษาญี่ปุ่นกับการใช้ห้องสมุดนี่แหละ
ครับ
ขอยังไงก็ไม่จบผมเข้าสองเก้าจนกระทั่งปีสี่สิบสองอ่ะ รองอธิการบดีให้คนไปตามผมว่าเพราะเห็นผมขอจบทุกปี
ครับ
ขอร้องบอกว่า เนี่ยไทกรยังไงคุณก็ไม่จบหรอกน้องก็ไม่จบหรอกเพราะน้องสอบมันนี่ผมดู อันนี้ขนาดมหาลัยเปิดนะแต่ว่าเขาเห็นเราขอจบบ่อยมากไง
ครับ
ขอจบตั้งแต่ปีห้าขอจบมาเรื่อยๆ
อ่า
จนเป็นปีเท่าไหร่เลยสองเก้าถึงสี่สองอ่ะ กี่ปีสิบกว่าปีอ่ะ
อืม
ลงแปดสองหนแล้วเนี่ยจะแปดสองหนเลย ขอให้ผมย้ายคณะ ย้ายจากการเมืองระหว่างประเทศ
ครับ
ให้ไปเรียนการปกครอง
อืม
ผมก็เลยต้องย้ายเพราะเพราะอาจารย์บอกว่าเธอยังไงเธอก็ไม่จบ แล้วก็จะเสียเวลาชีวิตเธอด้วยเธอมาขอจบขอจบอยู่อย่างนี้ไม่จบสักที <laughs> เออผมก็เลยต้องย้ายตามที่อาจารย์แนะนำกลายเป็นว่าผมก็เป็นคนเรียนหน่วยกิตเยอะผมต้องไปเรียน วิชาปกครองการเมืองปกครองเอง
อ๋อไปเรียนเพิ่มอีกเหรอ
ก็เพิ่มก็คนอื่นเขาร้อยสี่สิบกว่าหน่วยกิตจบผมก็ซัดไปร้อยเจ็ดสิบกว่าเลยเรียนเพิ่มเนี่ยถึงได้จบแต่ว่าก็เรียนอีกปีเดียวก็จบสองเทอมก็จบ
ครับ อืม
นี่นี่คือนี่แต่ว่าไอ้เรื่องของ เข้ามาแล้วก็ชอบการเมืองนี่คือผมชอบอยู่ตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กไง
อืม
คือสมัยก่อนมันจะฟังวิทยุ
อ่า
ตาผมเป็น ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
แล้วแกก็จะเปิดฟังวิทยุผมก็จะรู้จักกิตศรีวรารู้จัก ถนอมประภาสรู้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับเพราะว่าฟังวิทยุรู้เรื่องผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ฟัง
อืม
จากที่รัฐบาลโปรปากันดาลงในวิทยุนี่แหละเราก็ฟังมามันก็ซึมซาบแล้วเราก็ชอบ
อืม
แล้วเข้ามาเรียนก็ ก็ไม่ค่อยเรียนหรอก ก็ประท้วงเป็นส่วนใหญ่ <laughs> นี่ผมประท้วงตั้งแต่ปีสองเก้าเลยนะ
ตอนนั้นเป็นแกนนำหรือว่าไปร่วมไปร่วมกับเขาอย่างเดียวชอบความชอบนี่นะฮะ
ไม่เขาไปร่วมเออ เออพี่ประเสริฐจันดำนี่แกประท้วง เออเดี๋ยวนี้ท่านเสียชีวิตแล้วมั้งพี่ประเสริฐจันดำ
ครับ
เดินจากสนามหลวง ประท้วงพลเอกเปรมนะ มาที่สนามม้านางเลิง
ครับ
เราได้ข่าวอ่านหนังสือพิมพ์ว่านายประเสริฐจันดำกับพี่น้องประชาชนจะต่อสู้อะไรพวกนี้นะ ผมก็เอาละไปนั่งรถเมล์ เห็นไหมคนเนี่ยนะนั่งรถเมล์จากรามคำแหงไปลงที่สนามหลวงเพื่อที่จะร่วมเดินขบวนกับพี่ประเสริฐจันดำทั้งที่ไม่รู้จักกันนะ
ครับ
แต่ว่าเขาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็เดินขบวนมาจากสนามหลวงมาปักหลักที่
อืม
สนามม้านางเลิ้งเพราะอยู่ตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลนะยื่นข้อเรียกร้องแล้วรัฐบาลก็เอาคนมาเจรจา
อันนี้ถือเป็นครั้งแรก
เออปีสองเก้า
อ่า
ทีนี้พอนั้นเราก็อินมาตลอด
ครับ
ก็ทำกิจกรรมนักศึกษาจนกระทั่งสุดท้ายก็ เหตุการณ์ล่าสุดที่ที่เฉียดมากๆก็ เรื่องไอ้เนี่ย ไอ้ตอนรัฐประหารพลเอกชาติชาย ตอนนั้นเราเรา ทำกิจกรรมยุวชนภาคก้าวหน้า ก็นัดกันสมัยก่อนไม่มีมือถือนะ <laughs> มันต้องใช้โทรศัพท์หยอดตู้ พอตื่นเช้าขึ้นมา พลเอก แกชื่อบิ๊กหิน
ครับ
จำชื่อแกไม่ได้จับพลเอกชาติชายแล้วข่าวก็ประกาศว่ารัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ผมจำได้ เราก็กลับมาเลยโกรธ ตื่นนอนมาอาบน้ำจะไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ข่าวรัฐประหารโกรธเออทำไมว่ามันยึดอำนาจทำไม เอาเหรียญไปหยอดโทรนัดกัน ให้ไปรวมตัวกันที่พรรคก้าวหน้า
อ่า
เอ่ออยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกไปรวมกัน เจ็ดแปด คนรถทหารมาไล่พวกผม <laughs> นะฮะแล้วต่อมาก็มาร่วมชุมนุมไล่พลเอกสุจินดานะ
แล้วตอนนั้นคิดไหมว่าจะเป็นนักการเมืองยังไง นอกจากไปร่วมชุมนุมแล้ว
ก็มีความ ก็มีความคิดนะคือ
ครับ
บางครั้งเนี่ยถ้าเราเห็นอะไรไม่ไม่ถูก แต่เป็นนะอันนี้ยอมแต่ตอนนี้อายุมากแล้วผมก็ปีนี้ก็
ครับ
คือใกล้จะได้หกร้อยบาทแล้วเนี่ย อายุอีกเหลือไม่กี่ปีก็ได้หกร้อยแต่ก่อนนี่ยอมรับว่าถ้าดูทีวี
ครับ
แล้วเห็นอะไรที่มันไม่ยุติธรรมนะ มัน
ของขึ้นเลยฮะ
มันมันเหลืออดแต่ตอนนี้ก็เออมันมันเห็นมาชะ ชินแล้วก็เลย ไม่ไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่แต่ถ้าแต่ถ้าเมื่อก่อนนี่ยอมรับเลยว่ามาอาจจะเขาอาจจะมองเราเป็นพวกหัวรุนแรงแต่จริงๆเราเห็นเราเห็นความอยุติธรรมไม่ได้
ครับ อืม ครับ
มีแค่นั้นแหละ คืออยากให้มันเสมอภาพกันน่ะ ไม่ใช่ว่าไอ้นึงนี่ ถูก บี้ถูกกดไอ้นึงนี่โอ้โหสบายนี่มัน สังคมนี้ผมรับไม่ได้ไง
แล้วช่วงไหนที่พี่มาของการโค่นล้ม รัฐบาลทักษิณนะครับ
คือผมนี่ก็จริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไป ล้มไอ้พรรค ไอ้ไทยรักไทยเขานะอันนี้จริงๆเลยนะ
ครับ
ผมบอกเขาด้วยซ้ำเพื่อนผมนี่เป็นเลขาอยู่ข้างในอ่ะเลขา
ครับ
พูดไม่เสียหายเราเป็นเพื่อนผมนี่เป็นเลขาของเจ๊แดงเนี่ยเออผมบอกว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมมีเหตุการณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นวะเพื่อนผมบอกคุณไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณต้องไปบอกผู้ใหญ่นะคุณมาตั้งขบวนการจ้างคนไปลงสมัครอย่างนี้เนี่ย
อืม
เออเขาบอกว่ามาจากพวกคุณนะมาจากไทยรักไทยนะนี่มีคนของไทยรักไทยมาทำอยู่ที่สะพานควายเนี่ยผมบอกเขานะว่าให้เลิก
อืม
ไอ้นั่นมันก็เพื่อนผมมันก็อ้าวเลิกกันแล้วมันก็โทรไปถาม มันก็โทรมาบอกผมว่า นายไม่ได้ยุ่งด้วยนะ อ้าวถ้านายคุณไม่ยุ่งแสดงว่าเป็นคนแอบอ้างใช่ไหม
ครับ
โอ้ใช่อย่างนั้นผมเล่นเลยนะผมก็บอกเขาอย่างนี้นะผมก็เล่นเลย กลายเป็นว่ามันไม่ใช่สายนั้นมันอีกสายหนึ่ง อืมไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนผมนี่ก็ยอมรับว่า
อืม
มันก็พูดจริงอ่ะเจ้านายมันไม่ได้ยุ่งด้วยแต่มันเป็นอีกพวกหนึ่งในในไทยรักไทยไปทำไง
อืม
เขาก็ไม่รู้ไงไปเอาจ้างกระบวนการมาลงร่วมกับกกตโกงแก้ตอนนั้นต้องเป็นสมาชิกเก้าสิบวันไงก็เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ล่ะไปแก้ฐานข้อมูลอะไรพวกนี้นะ
อืม ครับ
เรื่องมันก็เลยมาจนกระทั่งกลายเป็นประเด็น
อืม
หนึ่งในข้อหาในการรัฐประหาร แล้วผมก็ต้องไปขึ้นศาลผมก็เป็นความจริงไง
ครับ
ความจริงก็ศาลก็ยุบพรรคไป คือ
อืม
เจตนารมณ์เนี่ย ไม่ได้ต้องการที่จะไปล้มเขาหรอกแต่ว่าเห็นแล้วมัน คือมันไม่ยุติธรรมคุณมาโกงต่อหน้าผมได้ยังไงเออก็เลยบอกเตือนกันก่อนไงก็เห็นเนี่ยคุณมาทำเนี่ยทำทำไม
ครับ
แค่แค่นั้นนะครับไม่ได้ไปวางแผนวางเบือนอะไรที่เขาไปหาหาว่าผมนี่ไป กับ ท่านสุเทพร่วมกันนี่ท่านสุเทพนี่ผมไปขอให้แกช่วย ช่วยอะไร
อืม
ช่วยจัดการเรื่องนี้ ให้มันเกิดความยุติธรรมผมไม่ได้ไปร่วมมือกับแกผมไปขอให้แกช่วยให้ มีพลังในการผลักดันให้เรื่องนี้มันมีผลในทางกฎหมายแกก็เห็นอ้าวไอ้นี่คู่แข่งอยู่แล้วนี่ลูกเข้าเท้าเลยนี่แกก็กระทืบซ้ำลงไปเลยนี่เรื่องทั้งนี้ผมก็พูดความจริงมีแค่นี้แหละ
อ๋อ อืม
ไอ้พวกที่มาเป็นพยานนี่ก็อยู่ฝั่งไทยรักไทยหมด แล้วไม่ได้เงิน พอไม่ได้เงินทะเลาะกันก็มาหาทั้งนี้ทั้งนี้อ้าวลูกเข้าเท้าแล้วนี่ ก็ต้องกระทืบเลยเขี่ยซ้ำชูดโกไปเลยนี่ท่านสุเทพเขาก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ไปส่วนผมก็ได้ได้เห็นความยุติธรรม
อืม
แค่นั้น
แต่คนก็รู้จักพี่ในตอนนี้เลยนะ
ครับก็สมัยก่อนก็
ครับ
คือมันมีเรื่องหนึ่งแต่ผมก็คิดว่าเอ่อ เขาอาจจะไม่รู้หรอก มันมีครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้ต้องขออันนี้ผมเชื่อนะว่าน่าจะมานี่เป็นแรงผลักดันที่ผม ต่อต้านเขาเลยนะ ผมจะไปฟังพี่สนธิลิ้มทองกุลพูด
<laughs>
ผมก็อยู่บ้านนอกผมขับรถมาสามสิบกิโลแกจะมาจัดเวทีสัญจรอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ ครับ
ผมก็ไปจอดรถ แล้วผมก็เดินไปอ้าวทำไมคนมันเข้าไม่ได้เออมันอยู่ข้างสวนสาธารณะบึงแก่นนครนะมันเป็นเหมือนสเตเดียมของไอ
ครับ
อิตาลีนะมันขึ้นอย่างนี้นะ กลายเป็นว่าตำรวจมากั้นไว้อ้าวผมอ้าวทำไมไม่ได้ยินเสียง คนบอกนู่นรถเครื่องเสียงเข้ามาไม่ได้เอาผมก็เดินเข้าไปถามเอาแล้วมาอยู่ทำไมกันที่นี่ บอกตำรวจกั้นไว้ไม่ให้รถเครื่องเสียงเข้ามาเอ้า ผมว่าเอาทั้งนั้นไปลื้อผมเดินไปลื้อรั้ว พอผมลื้อรั้วปุ๊บไอ้คนที่มันรอฟังอยู่ก็ช่วยกันลื้อกับผมก็ทะเลาะกับตำรวจไง พอทะเลาะกับตำรวจทีวีมันก็ถ่ายผมนะเออแล้วก็เลยเป็นเรื่องมาตั้งแต่นั้นแหละ หลังจากวันนั้นเนี่ยแต่ว่าผมก็อาจจะรุนแรงหน่อย
ครับ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นไปบนเวที
อ่า
ผมก็ด่า ตำรวจคนนั้นเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ระดับผู้บัญชาการนะผมก็ แบบนี้เลยนะ
อืม
เออเราหัวร้อนไง ผมผมว่าเขาจำได้
ครับ
อีกไม่กี่วันต่อมา มีคนไม่ไม่ทราบฝ่าย มาทำร้ายผม ก็ผมกำลังโทรศัพท์อยู่ กับผมก็เดินเดินออกมาจาก บ้านแล้วก็โทรศัพท์คนนะนะเราก็ไม่ได้ดูอะไรนะแล้วก็เดินไปคุยไป โม้ไป
อืม
สักพัก ผมหันผมก็เหวี่ยงมามัน มีคนฟาด ผมว่าเขาน่าจะตีหัวผมนะแต่ว่าผมเบี่ยงไปนิดหนึ่งไอ้จังหวะไม่อยากถูกตีปุ๊บผมก็โอ้แต่ว่าหนักหนักมากนะแล้วผมก็ล้มลงที่ถนนเลย
เออ
ซอยบ้านผมมันเป็น ที่ดินจัดสรรนะแต่ว่าคนก็อยู่ไม่เยอะ ผมก็นิ่ง
อืม
มันก็ไม่ซ้ำแล้วมันก็วิ่งไป ผมก็ นะเป็นอะไรหรือเปล่าวะเราก็ดูว่าขยับแขนขยับขาได้เดินมาปุ๊บ ผมก็เดินมาที่บ้านนะแล้วผมก็ถามว่าเอ้ยลูกไปไหนมาแม่ถามนะผมก็เกี้ยมนะ ผมก็ไปค้นหาเหรียญนะตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกนะค้นหาเหรียญเอ๊ะทำยังไงวะตกต้นไม้เขาว่าตกต้นไม้ต้องกินอะไรผมก็เดินไปร้านขายของเอาเหรียญเนี่ยนะคือตอนนั้นยังมึนๆงงๆอยู่นะ
ครับ
ไปซื้อเหล้าขาว ออกมาแล้วก็หาน้ำตาล แม่ผมยังงงว่าทำไมผมมากินเหล้าขาวผสมน้ำตาลเพราะว่าผมกลัวผมช้ำในกลัวเลยเพราะว่าผมถูกฟาดแรงมากวันนั้นเนี่ยแต่ว่ามีนักข่าวสองสามคนรู้แล้วก็ผมไปปรึกษาก็ ร้องผมว่าไม่ ถ้าเราถูกตีแล้วเราร้องเนี่ย
อืม
เราหมานะเออ
อ๋อ
ผมเงียบเลยเรื่องนี้นะแล้วผมก็เก็บไว้เรื่องนี้ไว้ในตลอดเลยนะ ใครมาตี
อืม
เออ ก็มีเหตุเดียวผมก็คิดเอ๊ะวันนั้นกูด่าใครวะ <laughs> น่าจะใช่เออ น่าจะเป็นพวกมาตำรวจมาเพราะ อืม
ที่ผ่านมามีขู่หรืออาฆาตยังไงเยอะไหม
โอ้ยไอ้โทรโทรขู่ฆ่านี่ประจำผมก็ขอบคุณครับผมก็ว่าแค่นี้แหละแต่นี่เราตอนนั้นเรายังไม่มีชื่อเสียงสักเท่าไหร่
อ๋อ ครับครับ
แล้วเราก็แสดง คือแบบนี้เลยนะคืออย่างนี้เลยนะเออเหมือนนายตำรวจท่านนั้นอยู่ตรงนี้แล้วผมก็อยู่ตรงนี้แล้วผมอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วมันต่อหน้าคนจำนวนเป็นร้อยๆคนนะ
อืม
เป็นร้อยเป็นพันเนี่ยวันนั้นน่ะเราซึ่งไม่มีคนก็เงียบมีผมคนเดียวไงแล้วมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าอาจจะเสียหน้าก็ได้ แล้วอีกไม่กี่วันต่อมาก็เป็นเหตุการณ์นั้น แล้วมันก็ยิ่งสร้างแบบ
ในใจนะเออในใจใช่
แค้นเดี๋ยวต้องสู้เนี่ย
จากนี้จากนี้ไปเส้นทางชีวิตของพี่ไทกรจะเป็นยังไงครับ
คือผมก็พยายามที่จะ หนึ่งผมมองว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ยุติธรรม
ครับ
ผมนี่ปรารถนามากเลยนะจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมนี่พูดกับทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่คุยกับผมว่าผมนี่ต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญถ้าเขา มีสสรเนี่ยผมก็จะเป็นสสรผมต้องการแก้เพราะรัฐธรรมนูญนี้มันเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหา
อืม
แล้วมันจะทำให้เกิดข้อขัดแย้งทางการเมืองอีกในอนาคต ถึงแม้ว่าสวจะหมดอำนาจไปแต่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ทั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติทั้งการผูกขาดอำนาจ ประเทศมันจะไปไม่ได้เลยมันจะไปอย่างนี้ไปอยู่ในกรอบ เราก็จะไม่สามารถจะแข่งขันกับประเทศอื่นได้ถ้าเราไม่ไม่ตรงนี้มันจะไปยัดอะไรตั้งสามร้อยกว่าหรือสองร้อยกว่าเมตรมาตรารัฐธรรมนูญมันควรจะมีสักยี่สิบสามสิบมาตราเรื่องนั้นก็ให้กฎหมายลูกเขียนไปอันนี้มันเอามาใส่ทั้งหมดไว้ในนี้มันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเอาคนทั้งประเทศเนี่ย มาอยู่ในกรงขัง
ครับ
แล้วขังไว้อย่างนี้แหละแล้วจะไปสู้กับใครได้
อืม
เราจึงอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจึงสู้เวียดนามไม่ได้สู้มาเลเซียไม่ได้ สุดท้ายเราก็กลายเป็นสังคมที่ต้องหาเงินมาเลี้ยงกันเอง เลี้ยงคนแก่นะตอนนี้
อืม สุดท้ายข้อคิดให้กับนักเคลื่อนไหวรุ่นใหม่ๆครับที่จะเข้าเข้ามาในอนาคต จะต้อง มีหลัก การยังไงบ้างให้กับน้องๆ
คือสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยนะครับมันก็คือ เวลาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
เราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ผ่าน เข้ามาแล้วประสบการณ์ทางการเมืองของเราเนี่ยมันคาบเกี่ยว ระหว่างพลเอกเปรม
ครับ
ต่อมาพลเอกชาติชายแล้วก็มีการรัฐประหารกันหลายครั้ง แล้วเรายังอยู่ในสภาพที่การแข่งขัน ทางเศรษฐกิจมันยังไม่สูง
ครับ
การเคลื่อนไหวมันก็ยังไปอยู่ในโลกของ
โซเชียลนะครับ
อุดมคติที่ยังเป็นอยู่ในหนังสืออยู่
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยโลกมันเร็ว
ครับ
พอมันเร็ว ความคิดความอ่าน ของคนก็เร็วไปด้วยเขาไม่ต้องการจะฟังเรื่องที่มันยาว เขาต้องการจะฟังเรื่องที่มันอยู่แค่ สามสิบวินาทีแล้วรู้เรื่อง <laughs> ซึ่งมันก็จะทำให้นักเคลื่อนไหวทางการเมืองนักกิจกรรมทางการเมืองนี่ผิดพลาด ผิดพลาดแล้วก็ไปเจอในคดีซึ่ง
อืม
ซึ่งหลุดยากนะ นี่นี่เห็นใจนะไม่ไม่ใช่พูดเพราะ ฟังสั้นฟังน้อยต้องการที่จะบทสรุปเลยไม่อยากอ่านเรื่องยาวๆไม่อยากหาเหตุผล
อืม ครับ
เอาถูกใจ จึงอยากจะฝากไว้ว่า เวลายิ่ง สังคมมันเคลื่อนไปเร็วเนี่ย การตัดสินใจอะไร ที่ จะมีผลกระทบต่อตัวเองเนี่ย มันยิ่งจะต้องรอบคอบเหมือนกรณีน้องเด็กๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องอารมณ์พอมันติดกับดักเรื่องกฎหมาย ไม่อยากให้เขาเสียอนาคตนะ ที่เรารอดมาได้ในโชคดีนะ <laughs> รอดรอดมาได้โชคดีนะแต่ ทุกวันนี้มัน มันบันทึกไว้หมดนะ
เออ
ไอ้ตะกอนเนี่ยไปด่าใครนินทาใครเนี่ยมันไม่มีเทปอัดไว้ไม่มีเครื่องดักฟังก็โม้กันได้แต่ตอนนี้พูดตรงไหนมันเป็นเรื่องหมด
ครับ
เนี่ยจึงต้องให้รอบคอบให้ระวัง
มีหลักฐานหมดนะครับ
ครับเพราะว่ามันจะเสียอนาคต
ครับ
มันไม่มี เวลามันไม่สามารถจะย้อนคืนได้ดังนั้นนี่ต้องตั้งสติมากกว่าชุดผมอีกนะตอนที่ผมเคลื่อนไหวนี่ไม่ค่อยตั้งสติเท่าไหร่ก็พอไปรอดนะ <laughs> แต่ตอนนี้ต้องตั้งสติมากๆถ้าพลาดแล้วพลาดเลย
ครับ อ่า อนาคต พี่ไทยก็อาจจะอยู่ในสสร
ผมผมอยากร่างรัฐธรรมนูญจริงๆอันอื่นไม่ค่อยอยากหรอกเพราะว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญได้เนี่ยเราก็จะสามารถทำอย่างอื่นได้
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ ผมต้องขอบคุณมากครับที่ ได้นำความรู้ของพี่ไทกรมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมและพี่ไทกรและทีมงานต้องลาไปก่อนพบใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ